ที่เตะตะกร้อเลย
เฮ้ย นี่จะล้างนี่ยังไง
เกี่ยวอยู่หลังวัดเกี่ยวเกี่ยวอยู่ดีๆแล้วเพลงอ่ะ
เราดูพี่หนึ่งถ้าพี่หนึ่งมา
ฮึม
กูว่าจะไปกับแท่งดิ
ที่ไม่กูขับผ่านหน้าบ้านมาทีไรกูเข้า
มาแกะมา
ฝนไม่หยุดสักทีกูไปนอนเลยตื่นตีสี่ตีห้าออกไป
เออ
มึงโกหกไอเลไปใช่ไหมไอเลถ่ายหากู ไอเลว่าทีนอยู่ไหนกูบอกอยู่ไหนอะไรของมึง มึงไม่ได้ไป อื่นทักหากูหน่อยกูอยู่ตรงนี้มึงอยู่ตรงไหนบอกอะไรของมึง กูไม่ได้ไป มั่วที่หมาย
เอาเสียบดู
เจที่รถด่าเลย
เราด่าให้ลัง
งากูให้ฝอยแต่ส่งบอลให้กูเลย
อะไรนะรถด่าให้อะไรนะ อ๋อให้ลังหนึ่งให้ลังหนึ่งกูก็ส่งให้กันสองคนเองกัน
รอดไปทำอะไร
คนมีการมีงานทำเนาะ
เอาเร็ว ตั้ง หนูเอาแบบไหนเร็วขนาดไหน
สุดแล้ว
เร็วไปหรือเปล่าวะแบบนี้
ขนาดไหน ขนาดนี้เลย
เร็วไปไหมลูก
ขนาดนี้
นี่แหละชอบเร็วๆโน
ขนาดนี้
<laughs> ยิ้มอีกหน่อยเดี๋ยว เออไปไหนเฮ้ยฟอย นี่แหละ แปดระดับ
ไอ้ปอน
คุย